โอเคทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox กันมันมีชื่อว่า Marvel Enhanced น่าจะอ่านถูกนะ วันนี้เรามารีวิวตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลยทุกคน อันนี้เรามารีวิวหลังจากมันเข้ามาเมื่อสองสามวันนะทุกคนนะ นั่นก็คือตัวละครนี้มีชื่อว่า Agatha Harkness อืมป้าม่วงของเรานะวะป้าอ้วนมิจิอ่ามาพร้อมกับ skin ของแม่ชี วันนี้วันนี้เรามากับใครบ้าง
มากับคันนีจ้า
<laughs>
มันคือตัวอะไรอ่ะ
คันนี้
โกลเด้นด้วยนะ
ใช่มามากับโกลเด้นด้วยนะทุกคน Agatha มีกี่ skill สองสี่หกแปดเก้า
ไม่
skill แล้วก็ Agatha เล่นได้สี่คนต่อเซิร์ฟ มันเท่าไหร่นะแสนห้าป่ะหรือสองแสนกว่านี่แหละทุกคน ลองไปหาซื้อดูนะ
สองแสนห้า
อันนี้แล้วก็ซื้อมาแล้ว
สองแสนห้า
อุ๊ย โมเดลคร่าวๆก็ประมาณนี้เลย อุ๊ย ฉันชอบอ่ะ มันมีความฟิสิกส์ผ้าสะบัดด้วยดูดิ อุ๊ย สวยว้าวว้าว ชื่อตรงโรงเรียน
ไหนก็ไม่รู้
โอเค งั้นเนี่ยเราจะใช้ skill บินก่อนเลยแล้วกันเนาะ อันนี้คือตอนบินปกติทุกคน
โอ๊ย
โอ้
ขอโทษ มันต้องหันอะ
มีควันด้วยปะม่วงปล่อยตด อยู่ตรงไหนอ่ะ อยู่ตรงไหน
ตรงตรงกลางเลย
อ๋อ ไม่รู้อยู่ไหน
ตรงกลาง
โอ๊ย
อยู่ตรงกลาง
ใครน่ะ เข้ามาเสือกกับทุกสิ่ง
อืม
มันคืออีวันดาตั้งแต่ต้น
<laughs>
เฮ้ยกูเจอแล้ว ฮะ หา เอาอย่าเพิ่งตีกันอย่าเพิ่งตีกัน มาทุกคน skill แรกเป็น skill C วันด้า skill C คืออะไรอ่ะ
ยิงระเบิด
ว้ายอุ้ยมีแบบมีการนั้นด้วย มีแบบว่ามีความกระดุงกระเด็นออกไปด้วยนะอ้าวอุ้ยมีชุดด้วยอ่ะ อุ้ยเอาทุกคน Agatha ไม่มีชุดด้วยนะ ชุด Agatha อยู่ตรงนี้ทุกคน นี่นี่รูปรูปสลับฟันปลาสีอุ้ย skin ชุดนี้สวยจัง ชุดละห้าร้อยสามสิบเก้าโล ชุดละห้าร้อยสามสิบเก้าโล
โอ๊ย
อุ้ยเลิศว่ะ แล้วก็โอ้ยวันหน้ามันเอาผมออกไงอะแบบร่างเนี่ยร่างปล่อยผมอะ
skin อะ skin ตรงกลางอันฟรีเอาผมออกฟรี
skin ตรงกลางอันฟรีอันไหนวะ
อันแรกอันแรกเลยกดเข้าแล้วอันแรกเจ้า
ไหนวะ Agatha อายุอันออออไอเจอจินอะไรเนี่ย อันไหนอะมึง
Agatha ออลอง Agatha ฮา Agatha ออลองฮาฟ
อ๋อนี่ไง นี่ไงได้แล้ว
ดาว
โอ้ยเดี๋ยวปล่อยผม
อ๋อ
แล้วก็ต่อไปเป็น skill E ทุกคน เอ่อ skill E จะเป็นประมาณนี้ โอตีปกติ
โอ๊ย
นี่แน่ โอตีแล้วมีการผลักนี่แน่ สวยอยู่นะ แล้วก็ต่อไปเป็น skill F ว้าย
โอ้
ใครทำอ่ะ
มัน
โอ้
อุ้ยอ๋อมันเป็น skill ระเบิด
โอ้ย
<laughs>
เนี่ย
อ้าว
ฮะ X ไปดูขนาด แล้วก็ต่อไปเป็น
อ่ะพี่มันนี่
skill G ทุกคน โอ้ย skill ล็อกว่ะไม่แต่มันไม่มีเสียงอ่ะ
I'm so sorry
ใช้ใช้ skill ได้ไหม น่าจะได้แล้วก็ต่อไปเป็น skill Q
เราจะตาย
โอ้ย warp skill warp เป็นไงนะ รับตรงนู้นดิ ปิ้ง
ไปเลี้ยวเลือดไปเลี้ยวเลือดมารีรีรีวิวกัน
ต่อไปเป็น skill R ทุกคน skill R เป็นเหมือน เป็นการฉีด อุ้ยอุ้ยได้แรงจัง ชูชีทำไมฉีดเราวิ่งไปไกลอ้า
วิ่งไม่ได้
ทำไมฉีดเราวิ่งไกลจังอะ เฮ้ย นี่แน่
โอ้ย โอ้ย
แล้วก็ต่อไปเป็น skill V skill V คืออะไรวันด้า
ดูด รอดูก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูสวยดูสวยอุ้ยดู smooth มากทุกคนดูดิ อุ้ยอุ้ยสองคนเลย อ้า อุ้ยสามคนเลย อ้า นันโนเวอร์กู
อุ้ยมี cutscene ฆ่าด้วยนะ
จริงปะ อุ้ย Agatha เลิศจังเอ่มอะไรนะโอ้ย ฮะ
โอ้ย
เออวันด้าตอนดูดอะชาร์จคืออะไรอะทำไมมีชาร์จอะ
อ๋อตอนดูดมันเป็นเวลาว่าเราจะดูดได้ถึงเออเราจะเวลาบอกว่าเราดูด
อ๋อ
ได้ถ้ามันหมดก็คือดูดไม่ได้
อ๋อ ดูกูสิตีกูสิ เอาเลือดมาอุ้ยทุกคน ได้เลือด อ๋อ เอามาให้หมด มันต้องการ
โอ้ย
อุ้ยดูแรงมากเลยอะดูทุกคนเลยอะเหมือนว่าถ้า Agatha ใช้ skill V อะไรให้เนี้ยมีคนโจมตีนางอะคนนั้นน่าจะโดนดูดอัตโนมัตินะทุกคน
เอาอีเวน
แล้วก็ต่อไปเป็น skill X skill X คือมีมีโยน คลิกซ้ายโยน ด้วยรอก่อนรอก่อน รอคลิกขวามาก่อน โอ๊ย บ้าเหรอ คลิกขวา
เรา
อืม
เอา
เอออ่ะนี่เป็นการโยนแล้วก็ต่อไปเป็น skill Z ทุกคน skill Z มันเป็นการเรียกลีโอปะ อุ้ยลีโอมาแล้ว
พูดซะเป็นเบียร์เลย
ไปตบอีนุ่นตีมันเออ อุ๊ย คีโอคีโออะไรล่ะอีโอเลิศอ่ะตีตีมันเออตีมันเออตีมันตีเอาตีเออเฮ้ยมึงมันตีอัตโนมัติเลยนะ
โอลกี้แรงเกินแต่ว่า
เออ ไหนวันหน้า cutscene ฆ่ายังไงอ่ะโอ๊ย
อ่ะ
cutscene ฆ่ายังไง
เออ เออค่าแบบเดียวอ่ะ โอ้ย
มาไม่ไม่ไม่ดิพี่ฆ่าเองมาพี่จะดู
โอ้ย
อุ้ย อ่า อ่า
ก็ต้องดูเองไม่ใช่เหรอ
ว้าว
พี่พี่ต้องดูเองนะ
เออ
ไม่เห็นมีเลย
พี่ต้องดูเอง
ไม่แกต้อง ดูเอง
ได้ไงอ่ะ
ก็ต้องฆ่าให้ตายไง
อ๋อ เออว่ะเออกูลืมได้ไงเนี่ยเอาฆ่ากูเลยมา อ๋อสนึกกูพูดพูด cutscene ฆ่ากูนึกว่าต้องอันนั้นต้องฆ่าฆ่าใครสักคนแล้วมันจะมี cutscene cutscene ตอนฉันตายนี่นะใช่ไหม
นี่แน่
พี่วันนี้ค่ะ
เอาฆ่ากูดิ cutscene ตอนฉันตายอ่ะเดี๋ยวทุกคน Agatha มันมี cutscene ตอนตอนตัวเองตายด้วยนะ
ไม่มีทุกตัว
หรอ
ก็มี
เอาคนนึงก็มีตัวเดียว เอาเร็วๆสิ
โอ้ยตัวเป็นตัวกากากเนี่ย
ไอเรา เร็วๆสิเนี่ยมันแรงเนี่ยเอาเร็วๆให้มันโดนดิตาก็เลย
มันควบคุมยาก
เร็วๆนิดเดียวนิดเดียว ไหนอ่ะ
มีไหม
ไม่มี
เอาทำไมไม่มีก็ฉันมี คนมี
ไม่มี ไหน cutscene คะ
มันเป็นรูปลีโออ่ะ
ต้องโดน ต้องโดนคน อืม
โดนใครอีก ฮะ
ต้องโดน Agatha ฆ่าเหรอ โอ้ย
โดนลีโอฆ่าปะหรือว่าไง อันนี้ทุกคนคือจะบอกว่าแบบนี้เราไม่รู้เรื่องเลยนะให้มันมีตัวใหม่เก็บตังค์พอดีเลยซื้อเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยเออ
เออ โอ้ยติด
หยุด บีมหยุด เฮ้ย
โอ้ย รุมทำลายมากโอ้ยเดี๋ยวอีฟ้าฟ้าเนี่ยเดี๋ยวหลังไม่เจอกัน
โอ้ย โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยนี่มันเล่นเก่งเอ้ยนี่แน่
โอ้ย โอ้ย
อ้า
my god นี่ไงคาเฟ่
เออกูยังไม่ทันได้ combo เลย
เขียวมาก
โอ้ย
โอ้ my god
รอก่อนรอให้กูเก่งก่อนแป๊บหนึ่งมามาเดี๋ยวจะมาคองลอง combo กันทุกคนนะมันจะ combo ไงดีวะ เอาเลือดก่อนเตอตีพี่ดิ เอาตีกูสิ อ่ะทำไมไม่ได้ล่ะ
ทำไมมันแพงจัง
อ้าว
อ่ะ อ่ะ
เฮ้อ เฮ้อ เฮ้
ตัวละครแต่ละตัวแพงแพง
อ่ะ จะคอมโบไงดีอะ Agatha มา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 เต็มมา เอ้ยขอเลือดเต็มได้ไหมคนนึงแต่มองไม่เห็นอะไรเลย มันปรับสว่างได้ไหมวะ ไหน อันนี้คืออะไรอะอันนี้แบบไม่ไม่น่าใช่ละ ไม่มีปรับสว่างเลยทุกคน
โอ้ย
โอเค ทำยังไงดีวะโอ้ใช่อุยจะตาย ใช้ยังไงดีอะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง หยุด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 
โอ้ย
ลองลองทำแบบนี้ดีกว่าเลือดเยอะ <laughs> เราจะใช้เราสมมตินะทุกคนนะเราไม่เคยเล่นว่ะ ฮะ you bitch ใช้สิ อ้า นี่แน่นี่แน่ <laughs> วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนอะ อู้คอมโบนี้แรงอยู่ โอ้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 เอาเอา เออ อุ้ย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 ดีโอ อ๋อมันต้องใช้กับลีโอ
เยี่ยม
cutscene ตอนตายอ่ะไม่ใช่ตอนฆ่านี่ไง แล้วแล้วลีโอทำอะไรกูอะ อ๋อลีโอเอาศพกูไป โอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะสำหรับการรีวิว Agatha อาจจะไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่าพี่อาจจะพูดผิดตรงไหนขอโทษด้วยนะใครที่สงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ได้เลยถ้าเรารู้เราจะตอบถ้าเราไม่รู้จะไม่ตอบ <laughs> แค่นั้นแหละสำหรับคลิปนี้คนต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะบ๊ายบาย
<laughs>